หลังจากที่เราทำการกำหนดรอบบัญชีเพื่อใช้งานภายในตัวโปรแกรมแล้ว ขั้นตอนถัดมาที่คุณต้องกำหนด คือต้องทำการกำหนดเกี่ยวกับฐานข้อมูลที่จำเป็นต้องใช้งานภายในตัวโปรแกรม ในตัวโปรแกรมมีการแบ่งประเภทฐานข้อมูลออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน โดยแบ่งเป็นฐานข้อมูลย่อย และฐานข้อมูลหลัก ตัวแรกที่เราต้องทำการกำหนด คือการกำหนดฐานข้อมูลย่อย ให้คุณคลิกที่เมนูเริ่มระบบ เลือกข้อที่ 2 กำหนดตารางข้อมูล ในหัวข้อย่อยที่แสดงมาทั้งหมด เราเรียกว่าฐานข้อมูลย่อย ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างไปที่ฐานข้อมูลย่อยของหน่วยนับสินค้า ให้คุณคลิกที่ 20 หน่วยนับ โปรแกรมจะมีการเตรียมหน่วยนับบางส่วนไว้ให้คุณอยู่แล้ว สมมุติว่าเราจะทำการเพิ่มหน่วยนับที่ต้องการเข้าไป ให้คุณคลิกที่คำสั่งในการเพิ่มข้อมูลด้านบน เคอร์เซอร์จะปรากฏอยู่ในช่องของรหัสให้คุณป้อนข้อมูล ในช่องของรหัสหน่วยนับ โปรแกรมให้คุณป้อนข้อมูลได้ 2 ตัวอักษร ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นหน่วยนับลัง จากนั้นให้คลิกมาที่ชื่อย่อไทยให้ป้อนเป็นลัง จากนั้นคลิกมาที่ช่องชื่อย่ออังกฤษ ชื่อย่ออังกฤษ รายชื่อเต็มอังกฤษ โปรแกรมจะใช้ในกรณีที่คุณใช้ Express เวอร์ชันไทยอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้เฉพาะ Express เวอร์ชันไทยอย่างเดียว ในส่วนของชื่อย่ออังกฤษ รายชื่อเต็มอังกฤษ คุณสามารถปล่อยเป็น blank ว่างได้ ดังนั้นให้คลิกมาในช่องของชื่อเต็มไทย ให้คุณใส่เป็นลัง จากนั้นให้คลิกไปในช่องของอัตรา ให้คุณกำหนดค่าเบื้องต้นเอาไว้เป็น 1 เมื่อทำการกำหนดหน่วยนับแรกเรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกลงมาในหน่วยนับที่ 2 เพื่อทำการกำหนดหน่วยนับตัวถัดไป ในที่นี้ขอยกตัวอย่างการกำหนดหน่วยนับเพียงแค่1หน่วยนับเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้คุณคลิกที่ยกเลิกการเพิ่มข้อมูลด้านบน ผลการทำงานของตัวโปรแกรม โปรแกรมจะทำการเซฟหน่วยนับดังกล่าวให้ และจะนำหน่วยนับดังกล่าวขึ้นไปเรียงลำดับให้คุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง ส่วนหน่วยนับตัวใดที่คุณไม่ต้องการใช้งาน คุณสามารถคลิกที่หน่วยนับตัวดังกล่าว แล้วทำการคลิกที่คำสั่งในการลบข้อมูลด้านบน โปรแกรมจะขึ้นมาให้คุณเลือกตกลงเพื่อทำการลบข้อมูล ให้คุณคลิกที่ตกลง หน่วยนับตัวดังกล่าวจะถูกลบทิ้งไปจากหน้าจอ ส่วนในช่องของการกำหนดอัตรา โปรแกรมมีหลักในการกำหนดว่า ถ้าสินค้าของคุณมีการซื้อขายแค่1หน่วยนับ ยกตัวอย่างเช่น สินค้า A คุณทำการซื้อเข้ามาเป็นตัว แล้วเวลาขายคุณก็ขายเป็นตัวเช่นกัน โดยไม่มีการซื้อขายเป็นหน่วยนับอื่น ในช่องอัตราคุณจะต้องกำหนดค่าเป็น 1 กับอีกกรณีหนึ่ง ถ้าสินค้าของคุณมีการซื้อขายมากกว่า1หน่วยนับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ปากกา คุณบอกว่าปากกาเวลาคุณซื้อเข้ามาเป็นโหล แต่เวลาที่คุณขายคุณอาจจะขายเป็นด้าม หลักในการกำหนดให้คุณดูว่า หน่วยนับตัวใดก็ตามที่เป็นหน่วยนับที่เล็กที่สุด คุณต้องใส่ช่องอัตราเป็น 1 ส่วนหน่วยนับใดก็ตามที่เป็นหน่วยนับใหญ่ อย่างเช่นโหล ในช่องอัตราคุณจะต้องแจงออกมาว่าใน 1 หน่วยใหญ่ประกอบด้วยกี่หน่วยย่อย อย่างเช่น 1 โหลประกอบด้วย 12 ด้าม อย่างนี้เป็นต้น หลังจากคุณทำการกำหนดหน่วยนับเรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบนเพื่อทำการปิดเมนูในการทำงาน